ก็แถมแล้วกันฮะ
ครับ
เรื่องของหมายจับอะครับท่านมั่นใจแค่ไหนว่าสามารถดำเนินคดีกับตัว
ฐาน ก็ต้องตามนั้น ตามนั้น แล้วก็ว่าไป ทำ หลักฐานนะพูด และ กันไม่ได้ ขอใหม่ไม่ได้ เอา ตั้งใครก็ตาม ตอนนี้หลักฐานมี ข้อหานี้มา เพราะ ทำไมมีข้อหานี้ก็ข้อหานี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มีปัจจุบันที่ ข้อยุติในส่วนของทีมสืบสวนสอบสวน เราสรุปกันไว้แล้วว่า เอาตรงนี้หลักฐานตามนี้ หมายศาล นะครับ ข้อหาก็มีอยู่ หลักๆอยู่สามข้อหา นะครับเรื่องพราก ผู้เยาว์อายุ ไม่เกินสิบห้าปี ปีไป แล้วก็อันที่สองคือทอดทิ้งเด็กที่อายุไม่เกินเก้าเก้าขวบนะครับอันที่สามก็เรื่องเกี่ยวกับ ไปเข้าไปยุ่งเข้าไป เข้าไปกระทำการกับศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่จะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลง นะครับประมาณนี้ นะครับศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับให้เมื่อวานนี้ เลขที่จอจานห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ท่านครับว่าการพยายามเมื่อเช้าเห็นว่ามีตัวของผู้ต้องหาเองพยายามจะมาเจรจาเพื่อจะเข้ามามอบตัวกับท่านตรงนี้ จริงๆแล้วเขาทำได้หรือไม่ได้ยังไงครับ
มันจะทำอะไรก็เรื่องของเขาตำรวจก็มีหน้าที่ของเราเราเจอผู้ต้องหาเราก็จับ
ในส่วน
ตกลงเมื่อเช้านี้เป็นการจับกุมหรือว่าเป็นการมามอบตัวครับ
รับทราบจาก ชุดสืบสวนว่าก็จับตัวครับ
แล้วตรงนี้ในส่วนของทางแม่ของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปเมื่อสักครู่บอกว่าเขาห่วงเรื่องการประกันตัวตอนนี้ตำรวจยืนยันว่าจะคัดค้านการประกันตัวไหมครับ
อันนี้ก็เป็นของเรื่องของพนักงานสอบสวนเขาก็พิจารณานะครับ เดี๋ยวก็ลองดูติดตามดูนะติดตามดู
ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างครับหลังจากนี้จะต้องไป
หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบนะครับก็คือต้องส่งไปที่สภ.กกตูม นะครับพนักงานสอบสวนก็ไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เรามีเวลาควบคุมตัวไว้ที่สถานีไว้ที่ในส่วนของตำรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ ต้องขอถ้าถ้าจำเป็นต้องสอบสวนต่อก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล นะครับแต่จะไปก่อนสี่สิบแปดก็ได้ก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็น นะครับส่วนการจะให้ประกันไม่ให้ประกันก็ต้องดูว่า เขามีใครมาขอยื่นไหมแล้วเขาพิจารณาอย่างไร นะไปตอบก่อนไม่ได้ว่าก็ก็ยื่นมาอยากประกันก็ยื่นมานะครับเดี๋ยวเขาก็พิจารณาดู
ผบคะเรายังมีประเด็นสงสัยอื่นหรือว่าหลักฐานอื่นที่อาจจะพิจารณาแจ้งข้อหามากกว่านี้ไหมคะ
คือถ้ายังไม่ยังไม่หมดเวลา เราก็มีเวลาทำเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อมีการจับกุมแล้วก็จะมีเวลา ในการจะต้องทำให้เสร็จภายในเท่าไหร่เท่าไหร่
ท่านครับเนื่องจากว่าทางฝั่งทนายเองเขาก็บอกว่าเขาชิวๆกับคดีนี้มากอยากให้ท่านยืนยันหน่อยครับว่าสามารถจัดการดำเนินคดีกับ
ท่าน
คือเรามั่นใจของเราส่วนคนอื่นจะคิดไงก็เรื่องของเขานะครับเราก็มั่นใจของเราคนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะเราก็ทำในตามกฎหมายตามพยานหลักฐานเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราก็มีมากถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็อยากให้มีแต่มันทำมาก็เป็นอย่างนี้ผมถึงบอกว่า เราทำตามพยานหลักฐานเราไม่ได้ทำตามใจใครส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่สบายใจ
ท่านคะนอกจากลุงพลนะคะการสอบสวนของเรามันจะไปถึงกลุ่มคนที่อาจจะทราบและช่วยปกปิดอะไรต่างๆไหมคะ
คือณวันนี้มี ออกหมายจับได้หนึ่งคนบอกได้แค่นี้นะครับ แล้วถ้ามีมากกว่านี้ก็ต้องทำอยู่แล้วนะ เพราะผมก็บอกแล้วตำรวจก็ทำงานมาตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งไปไหน
เท่าที่สอบเราพบไหมคะมีความน่าเป็นไปได้ไหมคะว่าน่าจะมีคนรู้แล้วช่วยปกปิดอะไรต่างๆ
ก็คงว่าอย่าอย่าพูดดีไม่พูดดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีก็ถ้ามีก็ทำเลยนะ แต่ถ้าไม่ทำถ้ายังไม่มีอะไรโผล่มาตำรวจไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็คือแค่นี้
ท่านครับอย่างเมื่อวานนี้หมายลุงพลออกแล้ว ทุกคนก็รับรู้ได้ว่าลุงพลถูกออกหมายจับ มีการเคลื่อนย้ายลุงพลหรือว่าพามาที่กรุงเทพถือว่าเป็นการพาหลบหนีหมายจับหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวก็ต้องดูพฤติการและเจตนาต่างๆประกอบนะครับแล้วก็ต้องฟังพยานหลักฐานอื่นด้วยนะครับคงตอบตรงนี้ไม่ได้นะ
ท่านผบครับไอ้ทั้งข้อกล่าวหาทั้งสามข้อกล่าวหาบทลงโทษสูงสุดคืออะไรครับ
เอ่อเดี๋ยวอัตราโทษผมไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผู้เยาว์นะ ห้าปีไหม ประมาณนั้น
ผบจะมีการไปสอบปากคำลุงพลด้วยตัวเองไหมคะเกี่ยวกับคดีนี้
คงไม่หรอกครับเพราะว่าทีมสืบสวนผมก็มั่นใจเขานะครับ เขา มันก็เป็นคดีฆาตกรรมนะครับแล้วก็ จริงๆก็
อะไรนะ
รายละเอียดหลายอย่างที่ไม่ควรจะออกมาสู่สาธารณะมันก็ออกมาเยอะมากเลยนะครับผิดมั่งถูกมั่ง ปนปนเปกันไป ปีนึงแล้ว
ผบรู้สึกยังไงบ้างคะที่ปีหนึ่งแล้วในที่สุดก็สามารถปิดคดีนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็เหมือนคดีอื่นๆที่ทำทำมาในชีวิตนะครับมันก็มีบางเรื่องยังปิดไม่ได้ก็มีนะหลายปีแล้ว มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็ ทำได้ก็ก็ดีก็ดีใจ แต่ว่า ถ้าเทียบกับการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยอันนี้มันเพิ่งเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะ ไอ้ที่แข่งมาก่อนหน้าเนี่ยรอบคัดเลือกเนี่ยบางทีมก็เก่งมากเลย พอพอรอบสุดท้ายก็ตกรอบก็มี บางทีสภาพไม่ดีแต่ก็ พอถึงรอบสุดท้ายอาจจะได้แชมป์ก็ได้ นะครับมันต้องสู้กันอีกหลายหลายศาลนะก็ว่ากันไป นะครับ
ท่าน
ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์
ท่านครับแม่ของน้องชมพู่เนี่ยติดตามการรายงานสดของสื่อที่อยู่ห้องนี้ตลอดตอนนี้แม่ของน้องชมพู่ก็กำลังดูท่านอยู่เนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรถึงครอบครัวของน้องชมพู่ไหมครับ
ก็ ฝากว่าทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้นะครับว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็เราก็ เราก็ทำตามสัญญานะครับแต่ว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่จบ นะครับเราก็ยังจะทำต่อไป ก็ฝากเท่านี้ครับ
ท่านครับในส่วนของข้อกล่าวหาในของลุงพลเนี่ยมาตราสามศูนย์หกในการทอดทิ้งแล้วเป็นเหตุให้น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยมันเท่ากับข้อกฎหมายเทียบเคียงเท่ากับสองเก้าศูนย์คือมิได้มีเจตนาฆ่าเนี่ย
ผบ
พอจะอธิบาย
คือพวกนี้เขาพิจารณาหมดแล้วครับในชั้นของพนักงานสอบสวนเราแต่ก็ มัน ไปถึงชั้นอัยการเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะทางพนักงานอัยการท่านเนี่ยก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างออกไป นะครับเรื่องข้อกฎหมายเรื่องการเล็งเห็นผลประสงค์ต่อผลเนี่ยเราถกเถียงกันมาเป็นเดือนเดือน นะครับแต่ก็ อย่างที่บอกนะ มันจะมีอย่างชั้นพนักงานอัยการท่านก็ต้องพิจารณา ท่านจะสั่งอย่างไรนั้นเราก็ต้องต้องรอดู แล้วถ้าสมมุติว่าท่านฟ้องตามที่เห็นตรงกับเรา แล้วไปถึงศาลเราก็ยังไม่รู้ว่าศาลท่านจะพิจารณาออกมาอย่างไร นะครับก็ก็ว่าไปตามขั้นตอนนะ
ท่านครับในส่วนพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทราบว่าคดีนี้ได้รับการคลี่คลายโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีมาตรฐาน ระดับสากลและเป็นที่ยอมรับของการทั่วโลกเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ
เราใช้ทุกอย่างที่เรามี ในเรื่องนี้ เราใช้ทุกอย่าง เราก็มองไปนอกองค์กรว่ามี เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เราจะเอามาใช้ได้บ้างผมก็ไม่อยากจะระบุไปชัดเจนก็จะไปกระทบกระเทือนการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเรื่องหนึ่งคดีเนี้ย ที่ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า คดีเนี่ย มันก็คือคดีฆาตกรรม ความซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือว่าการไต่สวนบนโลกโซเชียล ซึ่ง อาจจะเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งเมื่อคดีที่เกาะเต่า มีการไต่สวนกันแต่ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านติดตามจน เสพติดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เกิดอาการแบบนั้น อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกัน ในเรื่องโซเชียล ไม่พอแล้วสังคมเราก็ ก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดประหลาดนะครับซึ่ง ถ้าแต่ถ้าถ้าเอาไปเทียบเคียงกับต่างประเทศ ต่างประเทศก็มีนะครับแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีนะ มีการไต่สวนตั้งข้อหายกประเด็น ลากยาวไปจนถึงไสยศาสตร์วิทยาถึงอะไรต่อมีอะไร ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยนะครับว่า มันไปได้กันถึงขนาดนี้ นะครับก็ก็ฝากว่าเสพเรื่องพวกนี้ให้ใช้วิจารณญาณหน่อย แล้วก็ บางคนถามผมผมบอกว่าถ้าให้ดีนะหยุดตามเรื่องนี้สักสองอาทิตย์แล้วสุขภาพท่านจะดีขึ้น สุขภาพจิตท่านก็จะดีขึ้น
แสดง แสดงว่าคดีนี้เนี่ยค่ะ ที่ท่านผบมีเจตนารมณ์ก็คือว่าอยากจะใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการที่จะสืบสวนคลี่คลายมาตลอดใช่ไหมคะ
คือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีวิชาการต่างๆก็ดีเนี่ยเราใช้ประกอบกับหลายๆอย่างนะครับ ไม่มีศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่จะสามารถพิสูจน์ความผิดได้ไม่มี แต่ว่าบางคนถามว่าทำไมมันนานมันช้า ผมก็บอกได้ว่า บางมันก็มีศาสตร์ใหม่ๆ ที่เราเอามาใช้ ในเรื่องนี้ นะครับ ศาสตร์ใหม่ๆเนี่ย การจะ เอามาประยุกต์กับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ต้องสามารถอธิบาย หลักความคิดทางวิชาการของศาสตร์นั้นๆว่า ตัดสินแบบนี้คิดแบบนี้บนพื้นฐานของหลักวิชาการเรื่องอะไร เราต้องไปหานักวิชาการมารองรับ มารองรับ ทฤษฎีรองรับแนวความคิดแบบนี้แบบนี้ นะครับเหมือนเหมือนเราบอกว่า จะคำนวณความเร็วของรถสักคัน เรามีสูตรอย่างนี้ พนักงานสอบสวนต้องไปหาว่าคุณเอาสูตรเนี้ยมาจากไหน มันเกิดขึ้นมาด้วยอะไร เราจะ หาธาตุต่างๆที่อยู่ใน เส้นผมคน ก็ต้องบอกได้ว่า ไปเอาวิชานี้มาจากไหน โลกนี้ใครยอมรับบ้าง นะแล้วธาตุพวกนี้มันบอกอะไร ความถูกต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีโต้แย้งมีไหม มันเยอะแยะไปหมด นะครับผมพูดมากไปก็ไม่ดีนะเอาเท่านี้คิดว่าพอจะเข้าใจกันได้นะครับ
ท่านครับในส่วนวันที่มีการพอจะเปิดเผยได้ไหมฮะว่า วันในส่วนของวันที่มีการพบศพน้องชมพู่เนี่ย หลักพฤติกรรมศาสตร์ของลุงพลเนี่ยถูกนำมาวิเคราะห์กับทฤษฎีดังกล่าวที่ท่านพูดไหมฮะ
คือก็เรารวบรวมทุกอย่างนะครับทั้งพฤติกรรมมนุษย์นะพฤติกรรมมนุษย์พยานแวดล้อมประจักษ์พยาน นะวัตถุพยานต่างๆในที่เกิดเหตุ ที่ค้นได้ จากนอกเหนือจากที่เกิดเหตุด้วย นะครับหลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไปทั้งนิติวิทยาศาสตร์ กระทั่งไสยศาสตร์ ความเชื่อต่างๆรวบรวมหมดนะครับรวบรวมหมดหลักพฤติกรรมศาสตร์เราก็เอามาวิเคราะห์มารวบรวม แต่คงไม่อยากไประบุว่าตรงไหนวันไหนอะไรยังไงนะครับ
ผบคะมีการตั้งข้อสังเกตว่าการออกหมายจับลุงพลในช่วงนี้เพื่อต้องการกลบกระแสข่าวเพราะว่ามีการอภิปรายในสภาในช่วงนี้ค่ะตรงนี้ ขอให้ยืนยันนิดนึงค่ะ
คือก็ต้องไปถามคนที่โยงเรื่องนี้นะว่าท่านเอาพื้นฐานความคิดนี้มาจากไหน ครับก็เดี๋ยวนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรึกษาทีมสืบสวนสอบสวนถ้ามีความจำเป็นต้องแถลงข่าวเฉพาะเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ย ก็อาจจะพิจารณา เพราะว่าก็เข้าใจว่าสังคมก็ตลบอบอวนอยู่แต่ถ้า คิดว่าไม่มีเหตุผลว่าจะเป็นพอก็จะไม่แถลงแต่ถ้าจะแถลงก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับก็เดี๋ยวขอไป พูดคุยกับทีมงานเขาก่อน นะครับก็หวังว่า ในวันนี้เอาเท่านี้ก่อน นะครับ
ท่านผบครับณณปัจจุบันนี้ลุงพลเนี่ยอยู่ในการควบคุมของตำรวจสืบสวนหรือว่า
เอ่อเท่าที่ทราบก็โดยหลักนะครับเมื่อจับแล้วก็ต้องไปลงประจำวันที่สถานีตำรวจใกล้ๆก็คงสน.ปทุมวัน นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ก็ต้องพาเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งก็ทาง ทีมงานเขาก็ประสานกับเครื่องบินไว้ให้แล้ว เดี๋ยวก็คงไปอย่างนั้นแต่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดินทางไม่ทัน
ภายในวันนี้ ขั้นตอนทุกอย่างคือภายในวันนี้ถูกไหมครับ
ก็เร็วที่สุด เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเวลาเราไม่มีนะครับเรามีเวลาควบคุม
การแจ้งข้อ
สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้ เป็นวันหยุดราชการด้วย
การแจ้งแจ้งข้อกล่าวหานี่เป็นพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมถูกไหมครับ
คือแจ้งข้อหาชั้นต้นเนี่ยแจ้งอ่านหมายจับเนี่ยก็คืออ่านหมายเนี่ยเจ้าคนพนักงานผู้จับเนี่ยเขาจะเป็นคนอ่านหมายให้ให้รับทราบนะครับ แต่ว่า ชั้นสอบสวนเนี่ยเขาเขาก็จะต้องไป อ่านอธิบายข้อหาให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็แจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรแจ้งสิทธิ์มันก็ตั้งแต่เริ่มจับแล้วแหละ นะครับไปถึงชั้นสอบสวนเนี่ยเขาก็จะทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ อธิบายให้เข้าใจเลยว่าถูกข้อกล่าวหาในเรื่องอะไรและจะให้การอย่างไร
ครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้บัญชานะครับที่ได้มา
ครับขอบคุณนะครับข้างนอกไม่ต้องแล้วนะจบแค่นี้ ครับ
ขออนุญาตจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการแถลงข่าวในคดีน้องชมพู่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผมซึ่งก็ยืนยันนะครับผมว่าในการที่จะออก หมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ในสามข้อกล่าวหานี้นั้นได้มีการพิจารณา อย่างถี่ถ้วน และใช้หลัก นิติวิทยาศาสตร์และก็หลักการในการสืบสวนสอบสวนทั้งใหม่และเก่า ในการพิจารณาเพื่อให้ ได้ออกข้อกล่าวหาทั้งสามข้อกล่าวหานี้นะครับผม ซึ่งในกระบวนการต่อไปนั้นนายชัยพลวิภาก็จะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนนะครับผมซึ่งในขณะนี้ตัวของนายชัยพลวิภาเองพร้อมทั้งทนายตั้มนั้น ได้ถูกนำตัวไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ปทุมวันนะครับผมก่อนที่จะมีการส่งตัวทั้ง ลุงพลแล้วก็ทนายตั้ม ไปที่สภ.กกตูมนะครับผมเพื่อให้พนักงานสอบสวนทำการ สืบสวนสอบสวนที่นั่นนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวทีมข่าวข่าวสดจะมาไล่ตีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับผม